สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TKN น้องนิวเยียร์กันอีกแล้ว วันนี้จะมาทำคลิปอะไร นี่ เราจะมาอาบน้ำน้องนิวเยียร์ด้วย แป้งผง dry shampoo ตัวนี้กันนะครับ ไปดูกันเลยว่า มันเป็นยังไง อาบน้ำยังไง มันเป็นแป้งผง อาบน้ำแห้ง ลักษณะมันเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนที่จะมาอาบน้ำน้องกันขออนุญาตให้อันนี้ก่อนนะครับนี่ให้ก่อนที่จะอาบน้ำเลยอันนี้เราก็จะให้ก่อนที่จะอาบน้ำหรือว่าก่อนที่จะแปรงขนทุกครั้งนะครับ โอเคได้เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือแมวเดียโทโร่นะครับเป็นสูตรเด็กนะครับอันนี้เป็นสูตร บำรุงหัวใจ โอเคให้น้องกินไปรับชมกันเลยว่าต้องทำยังไงกันบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะครับขั้นแรกก็คือจะต้องแปรงขนก่อนนะครับแปรงเอาขนส่วนเกินออกนะครับที่เป็นขนที่เขาผลัดออกแล้วนะครับ ก็จะแปรงออกไปเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยเราจะใช้เป็น dry shampoo แป้งผงแบบนี้กันเลยนะครับ นี่ขั้นแรกก็จะ โรยลงบนตัวของแมวน้องแมวนะครับ แล้วก็ทาให้ ทั่วตัวเลยนะครับทั้งหางทั้งหัวทั้งคอทั้งขาทั้งอะไรนะครับ ทาให้ทั่วเลย แล้วก็ ต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าขนของแมว แห้งดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่แห้งแป้งมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ พอทาจนทั่วเสร็จแล้วนะครับก็จะ พักเอาไว้ประมาณ2นาทีนะครับ แล้วต่อมาอันนี้เราก็จะ โรยแป้งบนตัวน้องเพิ่มนิดนึงนะครับ แป้งแบบนี้ก็จะ ประหยัดใช้มากเลยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับแมวที่กลัวน้ำนะครับหรือว่าแมวลูกแมวที่เด็กอยู่ยังไม่ควรจะอาบน้ำนะครับก็เหมาะกับแบบนี้มากเลยอันนี้พอหลังอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะ ให้น้อง กินขนมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับพอครบ 2-3 นาทีแล้วนะครับก็ เอาน้องมา แปรงขนอีกรอบนะครับเพื่อเป็นการเอาฝุ่นแป้งส่วนเกินออกนะครับ นี่เลย แปรงแบบนี้ไปให้ทั่วตัวเลยนะครับ อยู่นิ่งๆหน่อย ก็แปรงไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่า ฝุ่นมันจะเห็นว่ามันจะมีฝุ่นขาวๆ นิดนึงนะครับจนกว่าฝุ่นจะ ออกไปหมดนะครับ แปรงไปเรื่อยๆเลยนี่ฝุ่นก็จะมาเกาะในแปรงด้วยนะ หวีไปเรื่อยๆเลย น้องนิวเยียร์อายุจะ3 เดือนแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นวัคซีนไข้หวัดหัดแมวนะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องไปฉีดพิษสุนัขบ้ากับไข้หวัดหัดแมวเข็ม2ต่อนะครับ ก็ฉีดไปอีก โอเค พอแปรงขนแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ น้องเขาก็จะตัวหอมมากๆเลยนะครับ นี่ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ ซื้อมาจากที่โลตัสนะครับ ขวดประมาณ100 กว่าบาทก็ ใช้ได้นานเลยนะครับ150 กรัม เพราะว่าใช้ครั้งหนึ่งก็ใช้แค่นิดเดียวพอ นะ นี่ เป็นดรายแชมพู กลิ่นหอมมากเลยนะครับ แต่ว่า ก็ถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะหอมแรงไปนิดนึงนะครับ หอม ไม่ควรใส่เยอะเกินไป เพราะว่ามันจะหอมแบบหอมเวียนหัวนะครับ นี่ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ บางคนก็จะชอบก็ได้ โอเคครับ ก็ขอจบการอาบน้ำน้องนิวเยียร์เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บาย